สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องพังแม่พลอยพี่จักรีนะคะอันนี้ก็คือพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทองคำนะคะอายุห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงรถ โอ้ยอมน้ำไว้ก็ได้โอ้ยเนาะ แล้วก็รองน้ำไว้ให้พ่อใหญ่นะคะเวลา ตอนเที่ยง นะคะ อืม กินอีกไหมนี่ เอาอีกไหมนี่ ได้ยินรถสิบล้อ ก็จะประมาณนี้แหละ เอาอีกไหมน้ำนี่ ไม่เอาแล้วไปแล้วนะ จ้าก่อน จ้าจ้าสวย จ้า จ้าก่อนเร็ว จ้าอ่ะ อันนี้คนท้องแปดเดือนนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอาเข้าไปตรงนู้นนะคะเพราะว่าเอานอนด้วยกันไม่ได้ นางตีกัน นะคะนี่ค่ะคุณคุณป้านะคะคุณลูก คุณแม่อยู่ระหว่างกลาง นะคะ ชอบอารมณ์บ่จอยนะคะคนท้องก็จะหงุดหงิดง่ายหน่อยประมาณนี้แหละนะคะ ก็จะมีมาลูบตุ๊บตับกันบ้าง นะคะตามประสา ตามประสาคนท้องขี้หงุดหงิด เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ช่วงจังหวะที่อาบน้ำจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อ เอากินเร็วๆอ่ะ อิ่มแล้วเหรอ ฮะ ดูว่าจะทำยังไง ดูจะทำยังไง ไม่เอาอิ่ม ฮะทำไมไม่อาบล่ะ ทำไมไม่อาบ อาบอะ เอาใส่ยางอาบเหมือนอ้วนอะ อาบอะ ถังเราอะมันไม่มีหลังคานะ พอได้ใส่สายมาน้ำมันจะร้อน จริงๆมันต้องมีหลังคา ไม่ให้ถังน้ำร้อน เอา ดู ให้อาบไม่ได้ให้ถือน้ำทิ้ง น้ำตาไหล ดูเขาทำ <laughs> ทำแบบนั้นแล้วมันเย็นสบายใช่ไหม <laughs> แทนที่จะอาบใส่ตัวเองก็ไม่อาบ เออ เออ ดู เออ เอา เป็นไปทั่ว ดูเขาทำ ดูเขาทำ ป้าแก้วอาบน้ำไหมป้าแก้ว ป้าแก้วออกมาอาบน้ำไหม อืม คุณป้า เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็อาบน้ำให้สาวปองก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาสาวปองเข้าบ้านนะคะ เพราะแดดว่าแดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพิ่งไม่กี่โมงเองนะคะ ยังไม่แปดโมงเลยนะคะ แดดเปรี้ยงมาก อ่ะ พอจะอาบน้ำให้แล้วก็กิน อ่ะ กินน้ำ อืม อืม นี่นะคะ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ แม่แม่จะก็แวะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่นะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ เพราะว่าอีกประมาณวันที่ วันที่สิบสามนะคะ นอนโรงพยาบาล วันที่สิบหกผ่าตัดนะคะ คุณแม่ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แม่แม่จ๋านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า